ตอนนี้เราน่าจะเดินทางมาถึงครึ่งครึ่งนึ่งไหมเนะี่ยครึ่งหนึ่งของฉากจบที่มีอยู่ในเกมนี้นะฮะเกมที่ห้ามยืนเล่นนะครับให้นั่งเล่นเ,เราทําอะไรได้อีกบ้างครั้งที่แล้วจริงๆมันค้างอยู่บนโต๊นี้เยอะเหมือนกันนะ,ะมาเลยดีกว่าต้องหาอาหารให้มันหรือเปล่าแฮมสเตอร์เนี่ยหรือว่าจังหวะที่เปิดออกมาผมสงสัยจริงๆเพราะว่ามันต้องเกี่ยวแน่นอนไม่อย่างนั้นมันเปิดไม่น่าจะเปิดได้ จังหวะที่ตัวเล็กวิ่งออกมาเนี่ยน่าจะต้องจับแต่มันไม่มีอะไรให้จับหรือว่าอาจจะต้องทําอะไรก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้ก่อนเหมือนเดิมฮะส1 2 2นึหนึ่งสโอเคอันนี้แหละที่ยังค้างอยู่แป้นเยอะๆแล้วก็รหัสหนึ่งสอสานะฮะเราดูตรงนี้ครั้งที่แล้วคือ3ามหสองหนึ่งแต่มันผิดนะครับ เดี๋ยวสิแสดงว่าสามหนึ่งสองหนึ่งมันถูกใช่ไหมเพราะว่าเสียงมันไม่เหมือนกันถ้าผิดคือจะเป็นเป็นอย่างนี้แสดงว่าเป็นเสียงเปิดอะไรเอ้าโทเอ้ยมีแป้นนี้ออกมามีทั้งหมดกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีแปดตัวเป็นแป้นโน้ตดนตรีนะฮะแปดตัว แป้นลดนตรี8ตัวด้วยกันอันไหนที่มันมี8ตัวบ้าง1 2 3 4 5อันนี้เกินอันนี้7ตัวอันนี้ใช้ไปแล้วที่มี8ตัวมันต้องเรียงลำดับจากอะไรสักอย่างหนึ่งที่มี8อันมีปุ่มแค่3ปุ่มมันต้องมันน่าจะอันนี้แหละถ้าอย่างนั้นเพราะมีแค่3ปุ่มเหมือนกันตรงวิทยุเขาบอกว่าทำไมเปลี่ยนขึ้นไม่ได้ใช่ไหมมัน9 7้ ไม่น่าจะเกี่ยวตรงนี้มันมีเลข8อยู่แล้วก็เป็นรูปโลกวนๆมันเกินฮะเลขไม่ใช่มันมีกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9มี9ตัวหรือว่าอันหน้าไม่ใช่ตัวเลขเออแต่ว่ามันเป็นโน้ตใช่ไหมันเป็นโน้ตดนตรีมันเป็นโน้ตดนตรีเ,นนนตรเออโน้ตดนตรีก็มีแค่ตรงนี้1 2 3 4 5 อันนี้ใช่หรือเปล่า6 7 8เอามี8ตัวลองนับขีดดูไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะฮะมันมันลางๆมากเลยอ่ะเอาลองดูก่อน1 2, 3, 2, 1 2 2 3 2สองสองสามสองกินไหนละหนึ่งสองสอง สามสองสามขอจดเลขไว้ก่อนนะฮะเผื่อห้าห้าศูนย์เจ็ดแปดอันนี้หกแค่นี้ก่อนลองดูใหม่ถ้าใช่นะถ้ามันใช่มันมันเป็นอะไรที่ตีเนียสมากไม่ใช่ หนไม่ใช่ฮะอืมเฮ้ยมันจะยากไปไหนเนี่ยโอ้โหผมพยายามเอาตัวเลขมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนได้ยินเสียงเมโลดี้ข้างในไหมฮะทำไมพัลเซ่นมันซับซ้อนขนาดนี้เลยเหรอโอต้องเคลียร์ก่อนเดี๋ยวก่อน ตึงตึงตึง,ตงโอ้โหโโบ้าไปแล้วมันคือเมโลดี้ที่เราได้ยินอยู่ตลอดเวลาต้องใส่ถูกโอ้โหพี่น้องครับห้ามเด็นดูเสาห้ามตุกแกคืออะไร โอ้โหเอจบไปหนึ่งฮะเหลืออันไหนที่ยังไม่ได้ใช้เมื่อกี้ไอ้แป้นใหญ่ๆตรงนี้โอ้โหแล้วปุ่มมันเยอะมากมันมีรหัสเลขอันไหนที่ใส่แป้นได้บ้างแล้วรหัสเลขตรงนี้คืออะไรใส่ตรงไหนอันนี้มันคือสัญ,ญลักษณ์ในในอิลูเมนติไหม มันเรียงลำดับมามีกี่อันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกข้างบนอีกเหรอข้างบนอีกเยอะมากเลยอะ่ะเอาไปใส่ไหนไหนอะสามเหลี่ยมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันโยงม,มาจากตรงนี้ฮหตรงนี้ขึ้นมานี้ไปนี่มานี่อ๋ออ๋อดูให้ดีดูให้ดีดดเอ๊เอาไหมเอาไหมเอาไหมอันนี้เริ่มจากตรงนี้หรือเปล่า เอ้ยไม่สิตรงนี้ก็มีอันนี้ก็มีอืมมันยากเกินไปยากเกินไปขึ้นมานี่มานี่ชีวิตหนอชีวิตเจ้าหนูมาอยู่เป็นเพื่อนหน่อยวิทยุยังไม่ได้ใช้หยิบหย,ยิบอะไรได้บ้างหยิบไขก็ไม่ได้เจ้าหนูไขเจ้าหนูอีกตัวหนึง่งมันต้องกดปุ่มข้างในอะ่ะทำอย่างถึงกดได้แล้วตัวเลขตรงสีเนี่ยมันมีเลขสีอยู่นะฮะ ทำไมมันต้องมีเลขสี่อยู่ด้วยซึ่งมันไม่ใช่เลขสี่ตรงนี้ตัวตำรวจแป๊บหนึ่งช่วยด้วยครับ<ด>ผมติดอยู่ข้างในครับเออโทรติดด้วยว <c oughs> เฮ้ยเดี๋ยวให้คุยกับอันนี้ได้ไหมแล้วเขาก็วางไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวสิไม่ใช่ตัว Y สิมันต้องตัว A G R Y B Green Red Yellow Blue What กับหัวมันเลยโอ้โหเฮ้ยอันเดิมม right? ันยังใช้ได้อีกเหรออ้าวอย่างนี้ถ้าเกิดเอ๊ะแต่ทำไมจออันนี้มันไม่กล네ับอย่างนี้แสดงว่าอันไหนที่เคยกดไปแล้วมันก็อาจจะกดอย่างอื่นได้อีกใช่ไหมไอ้แป้นตรงนั้นไม่ใช่ว่ากดไปแล้วกดไปเลยโอ้โอ้โออันนี้คือจบแล้วใช่ไหมเนี่ยกับหัวยินหยางแป้ตรงไหน แล้วตรงนี้มันเกี่ยวไหมไอซีบีมีตัวสตัวเล็กอยู่อาจจะเกี่ยวตัวหนึ่งสือรหัสมอสสีตัวถ้าอย่างนั้นเอามาด้านด้านขวาก็ได้แสดงว่าอันนี้มันก็ยังกดได้อีกที่เป็นศูนย์หนย์หนึ่งอะไรเนี่ยมีทั้งหมดหนึ่งสอสามสี่ห้าหกเจ็ดมีเจ็ดหนึ่งสสามสี่ห้าหก อันไหนที่มันมี7ตัวเมื่อกี้ที่จดมามันมีกี่ตัวเอาละฮะต้องกลับมาดูอันเดิมๆที่เคยกดไปมันต้องกดสั้นกดยาวตตตตตตทำยังไงถึงจะเป็นรหัสมอสที่บ่งบอกว่าปุ่มไหนคือปุ่มไหนรหัสมอสที่มี4ตัวตัวหนึ่งสือ4ตัวเอออันนี้ก็มี4ตัวนะ UZ GMNTAF เราจะเรียงจากไหนอะเรียงตามตัวหนังสือหรือเปล่า A B C D E F G H I J K L M N เออจริงด้วยมันเรียง A กับ F มี6แต่ว่าปุ่มน,นี้มันมี7ลองดูซิอันไหนที่มันมี7 G กับ M 1 2 3 4 5มีแค่5 N กับ T 1 2อันนี้มีแค่3 U กับ Z U 1 2 3 Z เอ้ย U กับ Z มันมี7แล้วกด0ไปแล้วใช่ไหมสมมุติว่าให้0เป็นขีดสัน้นละกัน 0 0 1 01. แล้วก็1 1 0 0ไม่ใช่แล้วสลับกันละ่ะ1 1 0 0 0 1 1ก็ไม่ใช่เฮ้ยมันดันมี7พอดีเลยอ่ะเดี๋ยวนะผมปิดอันนี้ใหม่ลองเอาตัวเลขที่ตู้มาใส่ตรงนี้ดู อะไรนะสามเไม่ใช่เลขที่เราจดมาเมื่อกี้มีอะไรบ้างห้าห้าศเจดมันเกินมามีตัวเลขตรงไหนบ้างที่ยังไม่ได้ใส่แปดศูนย์ศโอ้โหวันที่แปดสิบสองหนึ่ง อะไรอีกเนี่ยเดี๋ยวนะมันต้องปรับวันที่ตามนี้ไหมอันนี้คือวันที่8เดือน12-1984แต่อันนี้คือเดือน4ปี2001หนเอา้เอากดไปข้างหน้า <_ S 1> เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นใหญ่แงมงมุมขึ้นเราอยู่ในนี้นานเกินไปเหรอจบแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้โห อะไรเนี่ยรูปอะไรได้มาอีกหนึ่งเมื่อกี้มันกดย้อนได้เมื่อกี้มันกดย้อนได้เอ๊ะอาจจะเกี่ยวกับหนูด้วยหรือเปล่า808 8เนี่ยถ้าเรากดย้อนกลับมาย้อนเวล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 าย้อนไปไหนเอาไปยุดบดรรพนเลยทำพิธีอ๋ฮะหนูก็ยังอยู่ไหม ที่เดียวมีสองฉากจบคู่กันเลยหมอมันต่อกันยออย้อนเวลาหาอาดีตจากในหนันงเลยรูปโอเคช่องใส่แผ่นดิสนั่นไงซิตี้บูมกดเกมเหรอเอาเล่นเกม นี้ด้วยสองอันอ้าวเกมโอเวอร์อ๋อห้ามชนสองอันเออฮู้เรียบร้อยเออจบไหมอ่ะรีเซ็ตได้ไหมฉากจบอ่าได้ในเครื่องบินมาเย้ของมันไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมเนี่ย คือมันไม่ได้เอามาใช้ทําอะไรเลยนะฮะแขวนอย่างเดียวโอ้ยเหลือกี่ฉากจบเนี่ย 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, หนึ่งสองสาสี่ห้าหกเจ็ดปดเก้าหลืออีกเก้าฉากจบครับโอ้คือมันต้องปฏิบัติต่อกันเป็นอย่างมากเลยโอเคครับเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ